รถไฟมาแล้วรู้ไหม
รถไฟมาแล้ว
รู้ไหมรถไฟแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
แปลว่า
Hype Train
<coughs> แปลว่าเวลาคนบิดมาให้เรากด sub ติดติดกัน มันก็จะเป็นรถไฟ แล้วมันก็จะมีหลายเลเวล
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราจะรอดูว่าเธอสามารถทำให้รถไฟถึงเลเวลห้าได้ไหมด้วยตัวเธอเอง
ทุกคนกด sub เดี๋ยวนี้ ทุกคนเดี๋ยวนี้ เร็ว มือ ว่างทำไม กด กดเดี๋ยวนี้ กด กดมันเข้าไป sub ด้วย bit ด้วย ทิปมีด้วย
เราต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอเราเป็นพี่วางเหรอ
ไม่ค่ะ
ลองถามดิจะเอาไหมรุ่นอะลองถาม
จอไม่รุ่นน่ะ
ไปนอนเถอะ
ทุกคน
หืม
โดเนท
แล้วอยู่ดีๆไปขอตังค์เขามันได้เหรอ
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อยู่ดีๆไปขอตังค์ได้ไง
ทุกคนคะ
ยังไง
เราเราขอโทษนะที่เราตะโกนออกไปแบบนั้น
หัวเราะทำไม
ไม่รู้ขำเอง
หัวเราะทำไม เธอไม่ผ่านโปรนะเนี่ย เราบอกให้เลเวลห้าใช่ไหม เธอไม่ผ่านโปรแล้วเธอไม่ได้ขึ้นละ stream อะ
ต้องทำยังไงอ่ะ
ต้องทำยังไงเหรอ
เธอจะจะให้เด็กฝึกงานมันทำเอง โดยที่ไม่มีการสั่งสอนอะไรเลย
อืม
แล้วเธอก็มาถอดถอดถอดว่าทำไมเธอทำไม่ได้ ฉันบอกให้เธอทำแบบนี้อ่ะทำไมเธอถึงทำไม่ได้ อย่างนี้หรอ เธอเธอสอนเด็กฝึกงานอย่างนี้หรอ
อันนี้แค้น
ฮะ
มันแค้นอะไรกูวะ ระบายความในใจ คนเรามันต้องมีความแข็งแกร่ง
เธอมาบอกให้เราทำแล้ว
มันเหมือน
แล้วเธอไม่สอนอะไรเลย แล้วก็มาบอกว่าทำไมเธอทำไม่ได้
อืม เอาเข้าไป ไมค์กูพีคหมดละ มันก็เหมือนแม่นกที่แบบเตะลูกนกเตะออกจากต้นไม้ให้มันบินเองไง
อ่ะแล้วถ้าลูกนกปีกหักกลางทางแล้วทำไง
ร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ลอง
ทำไมอ่ะเธอตาแดงไม่ได้ร้องเหรอ
ถ้าถ้าแม่ถีบออกไปแล้วลูกนกมาปีกหักกลางทางแล้วทำยังไง
เอาอ่อนแอก็แพ้ไป natural selection
ทำไมไม่ช่วยกันดูแล
อินอะไรอ่ะ
เราไม่ได้อินอะไร
อินอะไร
ไม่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 
อินอะไร
ไม่ สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวคุณ Eileen จะเอาคลิปนี้ไปลงอาร์คายนะคะในอนาคต ทีนี้ก็คือคลิปนี้ก็จะว่อนเน็ตออกไปตลอดเลยค่ะ ใครจะตัดไปก็ตัดไปเถอะค่ะ เรายอม